สวัสดีครับพบกับ adpok จัดสเปคคอมเทรดหุ้นนะครับเครื่องนี้ลูกค้าสั่งประกอบด้วยงบประมาณ 50,000 บาทนะครับจริงๆคอมเทรดหุ้นร้าน adpok นะครับจะเริ่มต้นประมาณ 45,000 นะครับก็ใช้งานเทรดหุ้นทำงานพื้นฐานออฟฟิศทั่วๆไปตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมกับคอมเทรดหุ้นงบประมาณ 50,000 บาทเนี่ยมันแรงด้านไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับซึ่งคอมเทรดหุ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้แค่เทรดหุ้นอย่างเดียวนะครับจริงๆก็ถ้าในงบประมาณนี้นะครับสามารถทำไม่ว่าจะตัดต่อวิดีโอเล่นเกมทำงานออกแบบทำงานกราฟิกทำงานออฟฟิศบอกเลยว่าสามารถทำได้อย่างลื่นไหลสเปคแรงมากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ CPU กันเลยนะครับ CPU ที่ใช้เป็นตัว i5 13500 นะครับตัวนี้เป็นเกือบจะรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเพราะว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะเป็น Gen 14 นะครับตัวนี้เป็น Gen 13 แต่ CPU เทรดหุ้นรุ่นยอดนิยมนะครับจะเป็น Gen 12 เพราะว่าการเทรดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้แบบประมวลผลหนักหน่วงตลอดเวลาก็แค่เปิดดูกราฟทีละ time frame อะไรเงี้ยคือ i5 Gen 12 ถือว่าเพียงพอนะครับแต่ถ้ามีงบหน่อยอยากเผื่อการใช้งานในอนาคตไปนานๆนะครับอยากทำงาน multitasking ทำได้อย่างลื่นไหลอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับกับ i5 13500 จับคู่กับเมนบอร์ดเฉพาะทางนะครับซึ่งเป็นเมนบอร์ดที่สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง 4 หน้าจอ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้หาค่อนข้างยากนะครับแต่ร้านเราเนี่ยลองผิดลองถูกมาหลายรุ่นแล้วก็มาจบที่ตัวนี้นะครับแต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นความลับจากทางร้านเนาะในส่วนของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับสามารถใส่แรมได้ 4 แถวรองรับการอัปเกรด CPU แล้วก็รองรับการอัปเกรด SSD ได้นะครับสามารถรองรับการอัปเกรดในอนาคตได้อีกหลายปีเลยนะครับในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับแรมคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็อยู่ที่32 กิกบัส 3,200 นะครับใช้เป็นยี่ห้ออย่างดีเลยนะครับของ Kingston นะครับเพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยบางทีมันไม่เสถียรยังไงก็อย่างเช่นเวลาเราเปิดใช้งานหลายหน้าจอนะครับบางทีอาจจะเจอคอมค้างจอฟ้าบ้างนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า adpok มองว่าการที่เราเทรดหุ้นเนี่ยบางทีคอมค้างจอฟ้าเนี่ยบางทีอาจจะทำให้พอร์ตของเราเนี่ยเสียหายได้เลยนะครับอาจจะขาดทุนได้เลยเนาะต่อมาในส่วนการ์ดจอนะผมการ์ดจอก็ตัวนี้เป็น GTX 1650 นะครับตัวนี้สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง 4 หน้าจอรวมๆแล้วคอมเครื่องนี้นะครับสามารถต่อหน้าจอได้สูงสุดถึง 8 หน้าจอนะครับการ์ดจอตระกูล GTX พอมาต่อ4หน้าจอเนี่ยมันมีความรู้สึกยังไงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการ์ดจอตัวเริ่มต้นเอาไว้แบบเทรดหุ้นนะครับในงบประมาณ 40,000 ต้นๆเนี่ยความลื่นไหลในการขยับตัวกราฟ ความลื่นไหลในการขยับหน้าต่างเนี่ยมันจะลื่นกว่านะครับมันจะไม่ค่อยหน่วงมันจะไม่ค่อยกระตุกนะครับเนี่ยมันจะค่อนข้าง flow เลยนะครับเดี๋ยว adpok จะลองขยับให้ดูนะครับเห็นไหมปื๊ดเลื่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาได้อย่างสบายๆเลย ขยับได้อย่างลื่นไหล นอกจากการขยับหน้าต่างไปแต่ละหน้าจอได้อย่างลื่นไหลแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปเล่นเกม ปรับกราฟิกระดับกลางถึงสูงได้นะครับ หรือว่าเอาไปทำงานออกแบบทำงานกราฟิกก็ยังได้อยู่ แต่ถามว่า เอ้ย แล้วการ์ดจอตัวเริ่มต้นในงบประมาณ 45,000เนี่ย มันกระตุกมันหน่วงขนาดนั้นเลยเหรอ เอาจริงๆ ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเซ็ต45,000เนี่ยเป็นเซ็ตยอดนิยมเทรดหุ้น 6 หน้าจอจากลูกค้า adpok เลยนะครับ feedback ในด้านลบเนี่ยแทบไม่มีนะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ถ้าแบบใครมีงบหน่อยก็ดูเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็จะใช้งานในส่วนของการเทรดการทำงานออฟฟิศหรือว่าการเล่นเกมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะลื่นไหลมากกว่า ต่อมาในส่วนของ SSD นะครับหรือว่าความจุนะครับ ก็ใช้เป็นความจุประมาณ 512 กิกนะครับ ก็เก็บไฟล์ได้เยอะนะครับ เวลาเรียกไฟล์ต่างๆ โยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ อัปเดตตัวโปรแกรมนะครับ ก็ทำได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ power supply ก็เป็นตัว 600 วัตต์ มีมาตรฐาน 80 พัทนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟอีกด้วย ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้หลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำหรือว่าแบบเป็นเคสแต่งสวยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าชอบแบบไหน ในส่วนของงบประมาณ 50,000 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่า ได้แค่เครื่องคอมนะครับแล้วได้แค่สเปคประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ ในส่วนของ 50,000 บาทก็คือได้หน้าจอ 24 นิ้ว 6 หน้าจอนะครับ พร้อมขาตั้งแบบวางโต๊ะนะครับ หรือว่าจะเลือกแบบหนีบโต๊ะก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะได้เป็นทั้งเซตที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ แต่หน้าจอเนี่ยจะเป็นของ Acer นะครับ จะอัปเดตสเปคหน้าจอจะอัปเดตล่าสุดกับจอที่ผมใช้นะครับ เพราะว่าจอที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัว 75 เฮิร์ตซ์นะ ในส่วนของจอ Acer ที่จัดให้ตอนนี้จะเป็น 100 เฮิร์ตซ์เวลามองภาพตอนใช้งานเนี่ยมันจะสบายตากว่า หรือว่าลูกค้าจะ request เป็นพวกจอ Samsung LG อะไรพวกนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสายพ่วงอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนสายใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้คอมเทรดหุ้น6หน้าจอแบบนี้นะครับ บางทีสายที่แถมมากับหน้าจอมันสั้น แล้วทีเนี้ยเวลาลูกค้าไปติดตั้งคอมอาจจะอยู่ไกลจากโต๊ะอาจจะอยู่ไกลจากจอแล้วสายมันไม่ถึงใช่ไหมครับผมก็จะแถมสายให้อย่างดีเลยนะครับ เวลาเราเสียบสายไฟเนี่ยมันจะได้แบบสายไฟยาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์พวกเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์ก็แถมไปครบชุดนะครับ แล้วก็มีตัวรับ Wi-Fi 5G ให้นะครับ เปิดเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะครับ ลง Windows ลงโปรแกรมให้พร้อมใช้ออกใบกำกับภาษีได้ แล้วร้านเราเนี่ยมีบริการติดตั้งที่กทมอีกด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าอยากให้ไปติดตั้งเนี่ยก็แจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ก็แจ้งพิกัด GPS มานะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเขาดูว่าค่าใช้จ่ายในการไปติดตั้งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ในส่วนของการรับประกันนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งรับประกัน 3 ปีนะครับ อย่างเช่น CPU 3 ปี การ์ดจอ 3 ปี เมนบอร์ด 3 ปี อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าในส่วนของเคสเนี่ยจะเป็นประกัน 1 ปีเนาะ แล้วก็ถ้าซื้อไปแล้วของมีปัญหาภายใน 14 วัน ผมก็ยินดีเปลี่ยนให้ใหม่เลย อย่างเช่นซื้อไปปุ๊บวันที่ 12 13 การ์ดจอเสีย ผมก็ส่งการ์ดจอใบใหม่ไปให้เลยนะครับ ร้านอื่นอาจจะแค่ 7 วันร้านเรา 14 วันนะครับ แล้วก็ถ้าคอมมีปัญหานะครับ แล้ว เราพาแก้ไขเบื้องต้นแล้วยังไม่หายอีกเราก็มีรถไปรับของมาเอามาเช็คให้นะครับผมว่ามีปัญหาตรงไหนเราก็จะดำเนินการแก้ไขให้นะครับในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือแต่ละหน้าจอเนี่ยจะทำงานอิสระนะครับอย่างเช่นหน้าจอนี้เอาไว้เทรดใช่ไหมครับส่วนหน้าจอนี้เราจะเปิด YouTube หรือว่าเราจะฟังเพลงก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าเรา ถนัด ฟังเพลง จอข้างบน แล้วก็เลื่อนไปครับปุ๊บเนี่ยเมาส์ตัวเดียวคุมได้ทั้งหมด6หน้าจอเลยนะครับนี่ครับ แต่ละหน้าจอทำงานอิสระนะครับหรือว่าตัวนี้เราจะดู time frame 15 นาที time frame 30 นาที time frame 1 ชั่วโมงแบบเนี้ยก็ดูได้นะครับเราจะได้ วางแผนการเทรดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ละ time frame แต่ละ time frame เราจะได้ไม่ต้องสลับหน้าจอไปมา flip ไป flip มาหรือว่าพกอุปกรณ์มือถือหลายเครื่องเนี่ยมันก็บางทีมันไม่สะดวกไม่ถนัดใช่ไหมครับหรือว่าเราจะดูทั้ง 6 หน้าจอแต่ละ time frame ไปเลยก็ได้ผม time frame 10 time frame ให้ดูตรงนี้นะครับปุ๊บ time frame 15 นาที time frame 30 นาที time frame 1 ชั่วโมง time frame 4 ชั่วโมง time frame day time frame week อะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็เปิดดูไว้ standby ไว้แล้วเราก็มาเข้าออเดอร์ในมือถือก็ได้นะครับหรือว่าเราจะ เทรดไปด้วยนะครับ ตอบแชทลูกค้าข้างบนนะครับจอล่างเอาไว้เทรดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่า จอล่างเอาไว้เทรดจอนู้นทำงานออฟฟิศคือมันได้หมดเลยครับยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆนะครับใครที่มีงบหรือว่าอยากทำงาน multitasking ให้มีประสิทธิภาพ ดีที่สุดเนี่ยก็แนะนำเป็นคอมเทรดหุ้น6หน้าจอเลยก็ได้นะครับหรือว่าใครที่ มือใหม่เริ่มต้นเทรดนะครับจริงๆก็จะมีเซต3หน้าจอ อยู่เหมือนกันนะครับเซต3หน้าจอเนี่ยเริ่มต้น 23,000 ถึง 25,000 ประมาณนี้นะครับก็คือครบชุดพร้อมใช้งานพร้อมขาตั้งนะครับหรือว่าอยากได้เป็น4หน้าจอ4หน้าจอจะเริ่มต้นได้ 30,000 บาทนะครับในส่วนของการจะส่งเนี่ยก็จะส่งฟรีทั่วไทยนะครับมีการรับประกันให้ครับโอเคครับผมถ้าสนใจคอมเทรดหุ้นนะครับก็ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าจะดูรีวิวทางช่องทางต่างๆก็ได้นะครับเพราะว่าร้านเราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเกี่ยวกับคอมเทรดหุ้นเลยนะครับถ้าอยากเช็คเครดิตนะครับก็สามารถ search ในช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Google YouTube TikTok พิมพ์คำว่าคอมเทรดหุ้นก็จะเจอรีวิวจากร้านเรานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ